นี่กับทีมงานครับ ใส่เบ็ดเหยื่อฮวกนี่ละไม้กันเลย คุณครับไปแล้วครับ ทีมงาน40นาน้ำแดงครับมื้อนี้ ก้อยเบิ่งยักตัวเนี่ยท่าน ใช่ทางนี้นี่
ไปน้ำหวยน้ำหางกันเลย
ว่าจะหยิบไปทางไหนทางนี้บ่
ไปน้ำกันนี่ละ
ใส่กองใส่กองเนี่ย กองสันติ อ๋อให้มันดิ้นแนงแนงเห็นบ่ ใส่เขาก็ใส่มัน ลอยๆหน่อยเนาะ ไปเอา ครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็ ขอเวลา ไปปักเบ็ดกันครับ ครับผมนี่ก็ใส่เสร็จแล้วครับ ใส่มาสุดแล้วไม้มาสุดนี่ครับ โค้งมาจากหุ่น ครับเงี้ยฮวก นะครับฮวกมันกระดินอยู่ผมใส่ประมาณนี้ครับ เหลือเบ็ดอยู่ครับ มัน4-5หลัง ไปหั่นกระสั้นครับใส่ไปแล้ว ย่างกลับทางเก่าครับผม โอ้ย ลงมาพี่ผู้เดียว โอ้ไปทางไหนวะ ก็สิ ย่างเบิ่งไปน้ำครับ โอ้อันนี้ นะครับหลังหนึ่ง เบิ่งไปน้ำบัดกลับกับเบิ่งไป เหียมันยังบ่ แต่มันหลุดมันหล่อนเลย ปัก ไม่ครับ เจอหลังหนึ่งนี่ ใส่โอ้โหอยู่คุณ ลงเบ็ดเนาะมันแรงนี่จำได้บ่เนาะ ครับหลังหนึ่ง หล่อนไปว่ะ นี่ครับ โอ้ครับเบาโอ้ เสียงแดงครับ ใส่น้ำให้หน้าพร้อมป่ะ หลังหนึ่ง นะครับไม้ก็ เป็นห่วยเง่าไปแล้วครับโอ้ เบาโอนใส่ให้หน้าครับ โอ้ นั่นน้ำหัวตะมีบ่ ใส่เบิดแล้วบ่ เออเหลือหาลังวะ จุ่มไปเทิงหมดละ <coughs> ครับผม เดี๋ยว อีกจัก ชั่วโมงครับกะว่ามืด จังมาเบิ่งกัน เทื่อนึง ผมสิย่างกลับขึ้นไปเบิ่งเป็ดไปน้ำผม เดี๋ยวจะมาลุ้นกันตอนค่ำนะครับ บ่าวโอว่างูกินเบ็ดว่าซั่นครับ งูหยัง เฮ้ ได้ปะ
เห็นเบ็ดบ่นี่
อู้งูหยังอะ เทตัวมัน
นี่ตัวมันอยู่นี่
ตัวใหญ่บ่ คือเป็นตัวเห็นแต่เบ็ดกอง
ลงไปเบิ่งดู ให้ไปให้มา
<laughs> งูหยังวะ
งูด่างแหละ ลงไปใกล้ๆรถมาหันก่อนลงไปใกล้ ถูกเปลี่ยนมาเลยพี่มันกว่ามันกินแล้วล่ะ
โอ้งูด่างแหดีวะ
เบิ่งครับ พี่จะขาดไม่กินเบ็ดผม
โอ้งู
โอ้นี่แหละครับมอง
ท้อง งูหยังอะท้องแดงๆงูตะเภาบ่
โอ้เหมือนกัน เฮ็ดจังได๋ก็มาเนาะ เบ็ดโกงครับผมนึกว่ามันปลาตัวนี้แหละครับผมแต่มันโกงขึ้นมาแค่แน่นะ
ปลาไหล ปลาไหลโคกครับ ปลดนี่แหละบ่เนี่ยงูยกคอสู่เฮาอ่ะ
เห็นไงวะ
ต้องปลดเบ็ดต้องปลดเบ็ด
ฮะ
ปลดเอา
บุเดียว
โอ้ยคีมบ่ มันสิกัดบ่
วันนี้
กัดแล้วเนาะ
ไปรุดละ
มันเข้าไปเลิกก็บ่ มันกินฮวกวะ
เออ
โอ้บ่กล้าปลดวะมันบ่ตาย
ตัดเบ็ดเลย
เกี่ยวหยัง งูหลุดแล้ว
ไป มันเป็นงูด่างแหเอกงูปลายแหละ
เห็นปะ
เออ
ไปไป โอ้ได้ยังบ่ได้งูนี่ไหม ได้เวลาออกยามไปแล้วครับผมนี่ ทีละหลังนึงนี่ โอ้ แม่นฮวกตายแล้ว แม่นงูติกแล้วบ่
ไปตัวไปเลย
บ่แล้ว หัวตะยามเนาะ โอ้ หล่อนบ่วะ โอ้ บ่หล่อน โอ้ ลืมเอาของ ของก่อนครับ ครับผม พอดีฟุกครับ ไก่มาได้หนู หนูเลย กัดเลยครับผมนี่ โอ้ ใหญ่มากครับ ยอดมาก ตัวบักใหญ่เลยครับ หนูอ่อน หนูยังวะ หนูแม่บ่ ฟุกจัดเลยครับผมนี่ ครับผม ปลาก็บ่ได้ครับ <laughs> ได้หนูตัวหนึ่ง ยอดมาก ยามมาแล้วครับ บ่ได้แล้วครับ ปลา ได้แต่หนูครับ ครับ ตัวใหญ่มาก ไม่ฟาดเอาครับผม พกหามาครับ ใส่กับเหนียว ปลาของใส่บ่มีครับ น้ำมันก็บ่ทันได้มาอยู่ อาจจะได้แต่หนูแหละครับผม กับมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามด้วยครับผม บ่าวโอถือโซ่เลยครับ ย่างบิ๊กเลยครับ
มาใส่เบ็ดครับ
มาใส่เบ็ด
แต่ได้หนู
แต่ว่าได้หนูครับ
หนูใหญ่ขนาดตัวใหญ่เลยนี่
ขนมันเนาะ ขนบักเงาเลยไหม ว่าปั่นผมพ้นวะ สุดยอดมาก
เนี่ย